สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Golf Trick Online อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้เราคุยกันถึงเรื่องราวของ grip เรื่องราวของท่า posture ไปแล้วนะครับวันนี้สำหรับคนที่อยากเล่นกอล์ฟนะครับ
ครับผม
แต่ไม่รู้จะเริ่มตรงไหนดูรายการเราแล้วค่อยๆ ฝึกไปเรื่อยๆ
ครับ
นะครับ แล้วก็เช่นเดียวกันนะครับ ใครที่อยากจะให้เราทำคลิปเกี่ยวกับอะไร หรือมีคำถามปัญหาในการเล่นกอล์ฟแบบไหนสำหรับท่านที่เล่นเป็นอยู่แล้วนะครับ ก็ส่ง inbox เข้ามาได้เหมือนกัน ท่านมีปัญหาตีแล้วออกขวาจังเลยทำยังไงดีครับ เราช่วยได้นะครับ นอกเหนือจากทาง FM เก้าสิบเก้า ซึ่งเป็นรายการ Golf Trick ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เก้าโมงเช้าถึง สิบโมงแล้วเนี่ย เรามาคุยกันที่นี่ เจอกันแบบตัวต่อตัวแบบนี้ ด้วยการ inbox ติดต่อเข้ามา แล้วเราจะเชิญท่านมา ไม่มีค่าใช้จ่าย
ครับ
นะครับ มาเล่นมาซ้อมด้วยกันมาฝึกด้วยกันได้นะครับ วันนี้จะเป็นเรื่องราวของอะไรครับโปรครับ
วันนี้เนี่ยเมื่อเรา posture ได้แล้ว เราจับไม้เป็นแล้ว เราก็จะเริ่มการตั้งวงเล็กๆหรือว่าเรียกว่า
ครับ
mini swing หรือว่า แอล ทู แอล shape อะครับ
ครับ
คือการเริ่มให้เข้าใจว่า set up อย่างไร ขึ้นไม้ลักษณะไหน
ครับ
แล้วจบได้ลักษณะไหน
อืม โอเค
เพราะเวลาเราตีกอล์ฟจะต้องมี back swing ถ้าฝรั่งจะเรียกว่าเราคนเรียก finish swing
อ่าโอเค
แต่ผมจะเรียกว่า forward swing
อ่าครับ
อ่าต้องมี back และมี forward นะครับ ยังไงก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยดีกว่า
ครับ ครับผม
อันดับแรกรบกวนพี่เจี๊ยบ set up เลยครับ
ครับ อ่าในตำแหน่งของการสวิงนะครับ
set up คืออะไร
ท่า posture อย่าลืมนะครับ
set
เริ่มต้นนะครับ พับตัว ย่อเข่า ทิ้งมือสบายๆ แล้วจับ grip ผมปกติผมจะเป็นคนจับ grip แบบ natural แบบนี้
อันเนี้ยสำหรับในศัพท์เราจะเรียกว่าการ set up การ set up คืออะไร การ set up คือการตั้งท่าพร้อมสำหรับการตีกอล์ฟ ในภาษาไทยจะเรียกว่าจรด
ครับ อ่าจรดไม้
อ่า จรดไม้นะฮะ หรือที่คนเราเรียกกันว่าจดนี่แหละนะฮะ
อืม
อันดับแรกสำหรับการทำ mini swing ก็คือ เราจะสอนเรื่องการ take away ก่อน take away คืออะไร take away คือ movement แรกที่เกิดขึ้นของไม้กอล์ฟในการเคลื่อนที่ที่เราจะสั่งมันนะครับอ่ะขออนุญาตจดไม้เลยครับพี่
ครับ อืม
จรดไม้นะบัณฑิตยสถานจะว่าผมนะครับ โอเค take away ครับ การ take away อะไรการเคลื่อนที่ของไม้จำไว้ว่าการ take away ของไม้จะต้องเคลื่อนที่เป็นเส้นตรงออกมาจากลูกกอล์ฟเป็นลักษณะนี้อ่าแล้ววิธีเช็คด้านข้างขออนุญาตครับนี่วิธีเช็คด้านข้างคือ
นี่
มุมของไม้ มุมของหน้าไม้ตรงนี้จะขนานใกล้เคียงกับกระดูกสันหลังของเรา ถ้าท่านทำถูกมันจะต้องขนานกัน ให้เพื่อนดูข้างๆ หรือว่าถ่ายวิดีโอด้านข้างตั้งกล้องดูก็ได้นะครับ แต่ถ้ามันผิดก็คือมันหงายไป อันนี้ไม่ใช่ละ หรือมันคว่ำเกินไป ไม่ใช่แล้ว หรือไม้ถูกแต่ว่าตัวหงายขึ้น ไม่ใช่ หรือว่าตัวคว่ำลง อันนี้ไม่ใช่แล้วนะครับอ่า พอ take away เสร็จปุ๊บสิ่งที่เราทำต่อจากการ take away ดูด้านข้างได้เลยนะครับ คือการหมุนไหล่ และยกไม้ตั้งขึ้น เป็น shape ตัว L อ่ะโอเค ขออนุญาตอีกรอบหนึ่ง
นี่
เป็น shape ตัว L แบบนี้นะครับ ตัว L คืออะไร ตัว L คือหางตัว L ด้านบน คือก้านเหล็กกับไม้ หางตัว L ด้านล่างคือแขนซ้ายกับหัวไหล่ เมื่อทำอย่างนี้ได้แล้ว อันนี้คือการตั้งต้นพร้อมตีแล้ว หรือที่เรียกว่า mini swing L to L shape
ครับ
สิ่งต่อไปที่เราทำก็คือเราทำการตีเพื่อให้มันไปจบลักษณะ
ครับ
L ที่สองในลักษณะนี้ หาง L ยาวบนยังเป็นเหล็กเหมือนเดิม แล้วก็เป็นหัวไหล่ขวา ในมุมด้านกลับกัน
อืม
นะครับอ่ะไหนพี่เจี๊ยบลองสวิงให้ดูสิ
ครับ อ่ะโอเค L to L
จ้ะ
ลากไป L กลับมา L ลากไปหมุนตัว L กลับมา L แค่นี้นะครับไม่ต้องรีบไม่ต้องเร่งช้าๆนะครับลองดู
เวลาคนที่สวิงอยู่อย่างนี้นะครับ อย่าเข้าไปใกล้นะครับ อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ถ้าเราตั้งใจนะครับ ไป สวยงาม อ่ะ ขออีกลูกได้ไหมครับ
ได้ครับ ช้าๆนะครับไม่ต้องรีบลากไปพอขึ้นถึง L หมุนตัว กลับไป L นะครับ
อืม จะสังเกตได้นะครับว่าพี่เจี๊ยบเราขึ้นเป็น L ตั้งแต่ back swing และค้างไว้ในลักษณะนี้ แล้วก็พอเมื่อผ่านลูกไป กลับมาตั้งตรง มันก็ยังเป็น L อยู่เสมอ
ก็จะเป็น L อีกครั้งหนึ่งครับ
มันจะเป็นขึ้นเท่าไหร่ไปเท่านั้น
อืม
นะครับ พื้นฐานง่ายๆ
อ่าโอเคใครที่มีปัญหานะครับทำแล้วติดตรงไหน inbox เข้ามาถามได้นะครับหรือรู้สึกว่ายังตรงไหนยังไม่เคลียร์เอ๊ะน้ำหนักต้องถ่ายไหมมือเป็นยังไงอะไรยังไงตำแหน่งลูกควรจะอยู่ตรงไหนติดตามรายการของเราไปเรื่อยๆหลายๆตอนก็จะเป็นความรู้ที่หลากหลายเอามาประกอบกันแล้วท่านน่าจะเล่นกอล์ฟดีขึ้นแน่นอน